และประเมินว่าเดือนธันวาคมนะฮะถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะล้มแน่นอนตอนนี้ก็เดือนธันวาคมแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่ล้มเลยยังอยู่ได้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้คือความลึกซึ้งทางการเมืองให้ปลายทางที่ทักษิณจะต้องเดินทางทางต่อไปถ้าเกิดเจอรุกวิธีด้วยวิธีนี้ก็มีทางเลือกจะไปสองประเทศคือหนึ่งไปซาอุดิอาระเบีย นะครับขอขออภัยฮะไป ฮ่องกงหรือ ว่าจะไปที่อังกฤษหรือจะกลับไปถิ่นเดิมไปโผล่ที่มอนเตเนโกรนั่นเองตอนนี้เกมอยู่ยากแล้วสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นการรุกทางยุทธวิธีนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์เอาประเด็นร้อนๆมาทักษิณก็เตรียมตัวย้ายประเทศได้เลย นะครับเพราะสถานการณ์ทางการเมืองกำลังบีบทักษิณมาทุกขณะ ขณะกำลังเดินรุกเดินเจอลุกด้วยของยุทธวิธีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับประเทศไทยไปจัดงานเอ็กซ์โป นะครับที่ประเทศดูไบกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับดูไบมากขึ้น
ก็ว่าเอ้ยคุณอย่ามาแตะต้องข้าเป็น นายกรัฐมนตรีบริหารประเทศนะเพราะฉะนั้นอย่าท้าทายอำนาจรัฐนายก ท่านนายกไม่ค่อยคุยกับใครเลย ท่านจะคุยกับ คนของท่านไม่กี่คนรอบตัวคนแล้วก็ไปคุยที่บ้านนั่นนะ
เพราะว่านั่งตรงนู้นมันเตี้ย
Excellencies, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is a great honor for me to be representing Thailand and our people to give a remark here today on the occasion of the National Day of the Kingdom of Thailand. For the Thai people, December fifth has always been an important day, as it marks
การกระชับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็มีรัฐมนตรี ไอ ซี ที เดินทางไป นะครับบางคนไม่เข้าใจคิดว่าจะมีการเจรจากันเรื่องดาวเทียมนะกับทักษิณจึงมีการส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเทคโนโลยีเนี่ยเดินทางไปจริงๆแล้วเป็นเรื่องของ การจัดนะกิจกรรม Expo Thailand แล้วก็จัดวันชาติที่ประเทศดูไบ นะครับซึ่งทักษิณชินวัตรก็หลังจากที่มีกระแสข่าวนี้ออกมาก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็ปรากฏว่าออกมาแถลงข่าว ออกมาโพสต์ข้อความจนเป็นข่าวขึ้นมา บอกว่ามีความปังจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตนเองก็จบโรงเรียนร้อยนะครับมานะมีความจงรักภักดี ได้รับสายสะพงสะพายมีความจงรักภักดีแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้พูดถึงตอนโดนยึดยศยึดตำแหน่งยึดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และโดนเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสามตกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเอาตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย นะฮะเรื่องของการเปิด เอ็กซ์โปของไทยที่ไปเปิดขึ้นกับดูไบทักษิณก็เดินทางไปนะมันเกี่ยวอะไรขึ้นนะ กับเรื่องของการย้ายประเทศมันเกี่ยวอะไรขึ้นกับการรุกทางยุทธวิธี ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะการเมืองมาสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายนะในจริงมีลวงในลวงมีกลในกลมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริง นั่นหมายความว่าตอนนี้หลังจากที่ทักษิณสนับสนุนม็อบมาโดยตลอด ตอนนี้ ม็อบที่จะมีการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายก็จะเป็นม็อบรถบรรทุก ปรากฏว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถอดสลักพอถอดสลัก นะครับม็อบรถบรรทุกสลายหายตัวไป นะครับสิ่งที่ตามมาคือความชอบธรรมของม็อบต่างๆม็อบปลดองค์ปลดแอกถูกแกนนำติดคุกศาลปล่อยออกมาอย่างรุ้ง นะครับแต่ก็ต้องติดกำไล อี เอ็ม นะครับการแสดงความคิดเห็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงแผ่วลง นะครับการรุกทางยุทธวิธี ประเทศไทยเดินเกมรุกทางยุทธวิธีด้วยการจัดเอ็กซ์โปนะครับแล้วก็จัดวันชาติที่ดูไบหลักนี้ เรียกว่าเป็นหลักความสัมพันธ์ทางการทูต หลังการสร้างหลักความสัมพันธ์ทางการทูตครั้งนี้ ย่อมส่งผลทำให้ไทย กับดูไบมีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็ทำให้คนดูไบนั้นเดินทางมาดู นะครับกิจการกิจกรรมคนในประเทศไทยมากขึ้นส่งผลต่อเศรษฐกิจ สังคมและการเมืองร่วมกัน ย้ำนะเศรษฐกิจสังคมและการเมืองร่วมกันนั่นหมายความว่า ไม่ต้องแปลกใจหรอกทักษิณพลิกออกมาว่าจงรักภักดีโน่นนี่นั่น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรู้แล้วนี่คือการรุกทางยุทธวิธี นะครับเมื่อไรก็ตามเมื่อความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศดีขึ้นมั่นขึ้นในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ที่มีความสัมพันธ์กับดูไบมากขึ้นทำให้ ข้อตกลง นะครับความร่วมมือกันระหว่างสองชาติย่อมย่อมเกิดขึ้นอย่าลืมนะฮะทั้งยิ่งลักษณ์และทักษิณมีหมายแดงอยู่ นะครับคือเป็นหมายจับ นะครับในคดีทุจริตคอร์รัปชันในคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับทั้งเรื่องของจำนำข้าวและคดีอื่นๆอีกมากมายที่มีหมายแดงอยู่ตอนนี้ ถ้าไทยมีความสัมพันธ์โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์นะกับชีคนะหรือกษัตริย์ ในประเทศซาอุดิอาระเบียและประเทศดูไบ ซาอุดิอาระเบียกับดูไบก็มีความสัมพันธ์ร่วมกัน นะครับถ้ามีความสัมพันธ์กับดูไบมากขึ้น ส่งผลทำให้การส่งผู้ร้ายข้ามแดนการจับกุมตัวผู้ต้องหานะครับก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหลังจากที่ทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง พยายามพูดวาจาภาษา นะ ต่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์และประเมินว่าเดือนธันวาคมนะถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะล้มแน่นอนตอนนี้ก็เดือนธันวาคมแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่ล้มเลยยังอยู่ได้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้คือความลึกซึ้งทางการเมืองให้ปลายทางที่ทักษิณจะต้องเดินทางทางต่อไปถ้าเกิดเจอรูปวิธีวิธีนี้ก็มีทางเลือกจะไปสองประเทศคือหนึ่ง ไปซาอุดิอาระเบีย นะครับขอขออภัยฮะไป ฮ่องกงหรือ ว่าจะไปที่อังกฤษหรือจะกลับไปถิ่นเดิมไปโผล่ที่มอนเตเนโกรนั่นเองตอนนี้เกมอยู่ยากแล้วสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นการรุกทางยุทธวิธีนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนา คือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์ คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบัน คือไตรรงค์ที่คงอยู่ คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหาญกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกข์เข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์ทรงบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติประหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรง พริ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติพรันร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา ยิ่งบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา ยิ่งบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์